สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มมีข่าวร้ายจะมาแจ้งหลังจากที่ส้มเคยถ่ายคลิปวิดีโอว่าเนี่ยมีนกเขามาทำรังที่หน้าบ้านใช่ไหมคะ ว่าให้ดูว่ามันมีไข่สองสองฟองแล้วเนาะแล้วก็มันฟักลูกออกมาแล้วส้มก็กะว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูแต่พอผ่านไปแค่คืนเดียวค่ะ แมวไปกินเฉยเลยค่ะ แบบลอยเต็มเลยเมื่อเช้าแฟนมาบอกส้มก็ไม่เชื่อส้มก็ไปถ่ายถ่ายเนี่ยมาให้ดูก็คือเห็นรังเปล่าๆเลย แล้วก็เห็นแม่ยังอยู่อยู่ก็ส้มก็คิดว่าแม่นกก็คงยังไม่รู้แหละว่าลูกตัวเองโดนกินไปแล้ว เพราะมันก็ยังมากุกอยู่อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกคือส้มอ่ะยังไม่กล้าไปถ่ายไงเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวนกมันจะระแวงลูกเพิ่งเกิดใหม่ๆส้มก็เลยกะว่าเดี๋ยวผ่านไปคืนนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเช้าเนี่ยช่วงคนไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยมีคนเนี่ยไม่ให้มันระแวงไม่ให้เกิดความระแวงเดี๋ยวส้มค่อยไปถ่ายเวลานั้นดีกว่า ส้มก็เลยพอเช้ามานะคะ ก็ได้ฟังข่าวร้ายจากแฟนเลยค่ะว่ามีรอยตะกุยตรงเสาเห็นอะไรเศษไม้อะไรเงี้ยร่วงลงมาเต็มเลย ส้มก็เลยแฟนบอกว่าน่าจะเป็นแมวกิน เพราะว่ามีรอยเล็บรอยอะไรเงี้ยตะกุยเต็มเสาเลย พอส้มก็ยังไม่เชื่อส้มก็เลยพอสายๆเงี้ยส้มก็ไปถ่ายมาก็ปรากฏอย่างตามภาพที่เห็นเลยค่ะ ตามคลิปที่เห็นเลยก็คือ ลูกนกสองตัวนะคะ โดนกินไปเลยสองตัว หายเกลี้ยงสองตัว แล้วแม่มันน่าจะไม่รู้ด้วยแม่นกเขาน่าจะยังไม่รู้ ค่ะ ก็มาแจ้งแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มและแม่นกเขาด้วยนะคะโหอุตส่าห์เฝ้าถนอมเสียดายมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย